ครับสวัสดีครับพี่น้อง มามากินบักลำไยน้ำกันเด้อครับเด้อลำไยซื้อมาเมื่อเช้าครับผม
ลำไยกระทุ่มแบนบอกครับ
ลำไยกระทุ่มแบนครับเขาดังอย่างแห้งเลยครับนี่
บอกพันน้ำบอกพันน้ำ
พันนี้ยังเราจำก็บ่ได้มันเพชรเพชรอีหยังเพชรเพชร เพชรอีหยังเนาะจำบ่ได้นี่ครับ พอดี
ครับแกะเบิ้งได้ไหมแกะ
ไอ้ไอ้ลุงกินน้ำครับนี่กินน้ำกันนั่นเนื้อ
เนื้อหนา เนื้อหนาเนื้อหนา
เนื้อหนาครับนี่ครับ
อ่าไม่หวานจัดหวานพอดี
ผมก็ซื้อกินประจำที่ให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับ มันบ่ใครบ่บ่หวานบ่แห้งแต่ว่า แบบหวานพอดีนะเมื่อ
อืม
เปียกเนื้อโอ้
เปียกบางนวลนวลหนา
ในในน้อยครับเปียกเปียกบาง
อ่า เปียกบาง
นวลหนา
นวลเอ่อเนื้อหนา เม็ดน้อย
แซ่บเลยพี่น้อง
เอาไปปลูกถ้าจะปลูกแถวศรีสะเกษได้เลยนี่ที่หวานกว่านี้
มามา ในกรุงเทพบ่มีเด้อครับนี่
บ่มีบ่มีแบบนี้
มีแต่กระทุ่มแบนเท่านั้นเด้พี่น้องที่จะได้กิน กำไปนั่งกินนั่นนั่นอัดวิดีโอนั่น
อ๋อ อืม
เอากำเอากำเอา
หวานกำลังดี เดี๋ยวไปซื้อนมให้เขาก่อน
เอาเอาไปอีกนี่
คันคันมาคันไปปลูกบ้านเขานี่สิหวานกว่านี้
เอาเอามาเอาไปอีก
นะครับที่สิหวานกว่านี้ได้คันไปปลูกบ้านเขาอ่ะ ไอ
มันดินจะบอกมันมากดินแบบใดอะ
เออมัน ดินภูเขาไฟเด้
บอก
ทุเรียนนี่ยังหวานหอมเนาะ
ไปเห็ดของหวานก็อย่าแซ่บเนาะเขาว่าเนาะ
พอดีมันมันบ่หวานคือ
ใส่ใส่บัวลอยแกะใส่เลยนะ
อ่าใส่เลยได้ไอ้ บ่คือไอ้ แถวไอ้
แม่
เหนือมันหวานโพด
ข่อยว่าต้มใส่ข้าวก็รุดยอดเลยต้มใส่ข้าวเหนียวมึงเนาะ
ใช่ ข้าวเหนียว
แล้วกะทิห้อยนะ ก็จะเข้ากันดีเฮ็ดค่ะเฮ็ดข้าวหวานเปียกข้าวเหนียวเปียก
เอาเปียกเปียก
เห็นแต่บ้านเฮาเขาใส่บะพร้าวอ่อน พี่น้อง กินกับลุงครับ นี่เนี่ย พี่น้องต้องมากระทุ่มแบนโดยเฉพาะเลยครับยังจะมีกิน ในกรุงเทพบ่มี มีกินแค่ฮอดเดือนเมษาเท่านั้นเด้อพี่น้องเนาะ นอกนั้น อดปีหน้าเด้อครับ ร่วมกินไว้ครับ สามสิบห้าบาทพี่น้องมื้อนั้นผมไปซื้อโลยี่สิบห้าบาท อืม โลนออกจากขวนมันนี่ครับขวนสดๆจริงครับ เขามาขาย นี่ขวดน่ะห้าสิบ เจ็ดสิบมันเลยซ้ำกัน นี่กินเดียวโม นี่ผมซื้อได้ แบบนี้ขวด วัด มันบ่ได้เน่าบ่ได้หยังเลย มันสดอยู่ครับ โอ้แม่ อืม นี่แหละครับโลหนึ่ง โลหนึ่งหลายๆครับพี่น้องครับ อืม หน่วยยีเป่งเลยพี่น้อง กินหลายก็บ่ฮ้อนครับผมกินเบิ่งแล้วครับมันจะบ่ฮ้อนในนะ อืมแซ่บแซ่บครับ นี่ครับ กวนใหม่ๆเองเลยพี่น้องอืมบ่เน่าเลยครับ ออนซ่อนน้ำหน่วยมันเด้อพี่น้องมีแต่กระทุ่มแบนครับ ที่ได้กินอยู่นี่ครับ บ่มีส่งเด้อครับของกรุงเทพผู้ขายเขต อืม ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอ ลาพี่น้องไว้แค่นี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวมีคลิปหน้า ต่อไปผมก็จะ มาลงให้เบิ่งครับผมสวัสดีครับผม คุณหลายๆที่ เอฟ ซี เด้อครับเด้อสุผู้สุคนที่กดติดตามให้ครับผมทั้ง ประเทศไทยเฮาและเพื่อนบ้านต่างประเทศเด้อครับเด้อให้เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวใกล้ๆกัน ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อได้ก็ฝากนำนี้เด้อครับเด้อผมก็มีคลิปหยังผมก็ลงไปจังซั่นนะครับผม อาจจะบ่โดนใจก็ขออภัยขอหยังไว้หลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับผม